รถยนต์อยู่ตรง
สถานีมาบกะเบานั่น
นี่ไง
มาบกะเบา อู้ซากรถเก่า
ซ้ายมือ
ฝนนี่ไง แม่ฝนดูตรงนี้สีซากรถเก่า แม่ฝนตรงนี้มีซากรถเก่าด้วย
อ่า
จะเป็นรถบนทปนะสองศูนย์สองคันนี้บนทปสองศูนย์สองชัวร์คันนี้ อู้โตกิวคันนี้ กดตรงนี้ อู้ คันนี้คือดีเซลรางโตเกียวหมายเลข ดี สิบ นะคะ ซึ่งเป็นรถ
อือหือ
รถมา
ฝนดูรถนะ
แม่ฝนมันหมดเที่ยวแล้วใช่ไหมรถที่จะมา หมดแล้วใช่ไหมเที่ยว เที่ยวที่จะมาหมดแล้ว
อ่ะหนูดู
ภายในรถก็จะว่างเปล่าเลยไม่มีอะไร เดี๋ยวเราจะไปดูคันต่อไปกันนะคะ
โอ้โห
ด้านในเป็นว่างเปล่า
อือหื
คันต่อไปเหรอ
อขออนุญาตถ่ายนะคะ
บอกว่าว่าคันนี้ไม่สามารถขึ้นได้แล้ว
นี่
นี่บันไดไม่อยู่แล้วคันนี้ไปหมดแล้วไปดูคันต่อไปดีกว่าดีอะไร ดีสามหรือเปล่า สามดีได้ ช่วงล่างของคันนี้ก็ไปหมดแล้วนะครับผม แต่ตรงนี้มีรอยกระจกแตกเหมือนน่าจะเคยชนอะไรบางอย่างมานะครับผม
ตรงไหนครับ
ตรงนี้ครับผม
อ๋อตรงกระจกนี่ใช่ไหม สายไฟออก
ตรงนี้ดีสิบ แม่ฝนระวังตกท่อนะ คันนี้ตรงนี้ก็เหมือนตรงตรงเมื่อกี้เรา มันก็กระจกแตกเลยหายหมดแล้ว อันนี้ก็ไม่มีขอพ่วงเหมือนกันครับ ดี สิบเอ็ด ไม่มีขอพ่วงแล้ว ไม่มีที่เชื่อมต่อกันแล้ว
อ๋ออันนี้ดีดีเท่าไหร่นะลูก
ดี สิบเอ็ด ครับผม
อ๋อใช่จริงๆด้วยดีสิบเอ็ดจริงๆด้วย
ตกอยู่ดี สิบเอ็ด
อ่าคลานนะจ๊ะดูพื้นดูอะไรด้วยนะจ๊ะ คืออะไรครับ
ก็หนักอยู่นะครับผมอะไรก็ไม่รู้ เหมือนจะเป็นล้อไม้นะครับผมล้อไม้
อันนี้ที่เติมน้ำมันเหรอครับ
ฮะ
นี่คือน้ำมันหรือน้ำเปล่า
เติมน้ำมันชัดๆก็แหละมีน้ำมันที่มันก็มี ไม่รู้เขาเป็นอะไร ตรงไกลๆที่มาจอดสี่คันนะครับผม ด้านในก็ว่างเปล่าที่เดิมตรงนี้กระจกก็แตกคันนี้ดีสองครับผม
อ๋อดีสิบสองจริงๆเองด้วย เอ้าเดินทำไมรู้
ว่า อันนี้สมบูรณ์สุดแล้วเพราะว่า
น่าจะเป็นศูนย์เก้าครับ
หนึ่งอยู่ตรง
นี่คือกระดูกอะไรครับวัวหรือเสือหรืออะไรครับ ฮะอยู่ตรงเท้าหนูอะครับ
นี่นี่นี่
โครงกระดูกอะไร
โอ
โอ้โห
้ โครงกระดูกตัวอะไรเนี่ย
เห็นโครงกระดูกด้วยโอ้โห
ไหนอะ นี่เหรอ
เนี่ยครับตรงนี้ครับ
โอ้โห เป็นตัวเลยนะนี่
ไดโนเสาร์หรือเปล่าครับ
โครงกระดูกอะไรเนี่ยโครงกระดูกไดโนเสาร์หรือเปล่า
เอออย่าไปทำมันนะไปพอละ โอ้โหเขาเอา
ทำจากเหล็กไร้สนิมนะครับคันนี้
อันนี้เหรอ
พวกนี้ทำจากเหล็ก
อ๋อมีหน้ามันไม่ขึ้นสนิมเลย
เออใช่มันไม่มีสนิมจริงๆด้วยเอ้าโดนทำไมรู้ว่า
ใช่ เอาก็มันทำจากเหล็กไร้สนิมนะหนูรู้มันทำทำจากเหล็กไร้สนิม
ป้า ป้า ด ยะตัวย่ายเด้อย่ายบ่รู้จัก
จริงๆมันทำจากเหล็กไร้สนิม
เหรอ
ใช่ก็คือมันจะไม่มีสนิมอะไร
จริงด้วยไม่ขึ้นสนิม
หน้าที่เฮ
อืมมันไม่ขึ้นนี่ไงสนิม <laughs> แต่อันนี้
ก็ไม่มีหรอก
แต่อันนี้ไร้สนิมจริง
คันนี้ดีเก้านะครับผม
ๆอะไรนะ
คันตรงนี้ดีเก้านะครับผม ตรงนี้หมายเลขดีเก้า
ทำไมหนูรู้อ่ะ
จะจะทำให้เห็นแนมเทคนะครับผม แนมเทค
มันสีอะไรดีเก้าอ๋อดีเก้าจริงๆด้วย เอ้า
ส่วนส่วนคันนี้ก็ทำจากเหล็กไร้สนิมเหมือนกันนะครับแต่ว่าจะมีรอยผุก่อนสักนิดนึง
ไหนรอยผุก่อนครับ
นี่ครับผม
โอเคเห็นแล้วครับ
รอย รอย
รอยพ่นสีด้วย
คันนี้ก็ด้านใน ไม่เหลือแล้วนะครับผม ไปดูด้านหน้าขบวนกัน อันนี้คือท้ายนะ ด้านหน้าจะอยู่
อือหือ
ผมไปดูด้านหน้า แล้วก็กันชน ไม่เหลือแล้วนะครับกันชนเนี่ยแทบไม่เหลือเลย ค่ะ ดี เก้า ดี เก้า คันนี้กันชนไม่เหลือแล้วนะครับผม ตอนนี้ก็หมดชุดขบวนตรงนี้แล้วครับ แต่ยังมีชุดหนึ่งที่อยู่ไกลๆครับ ระหว่างทางกลับเลย จะมีอีกชุดหนึ่งนะครับผม ซึ่ง ดี เก้า คันนี้ก็กระจกก็แตกเหมือนกันเลยนะครับผม ส่วนกันชนไม่ก็เหลือแค่นิดเดียวครับผม ด้านในก็ ไม่เหลือเลยนะครับผม
อืม ดูด้านใน อือหือ
ด้านในไม่เหลือแล้วนะครับผม
อ่ะ
ไปดูอีกชุดหนึ่งกันนะครับผม
ตามมาเลยครับ ตามน้องดนไปเลย
ตามมาเลยนะครับผม มีชุดหนึ่งเดี๋ยวเราจะนั่งรถไปนะครับ เพราะว่าอยู่ไกล
ครับผมบาย
ตรงนู้นน่ะไกลๆเลย
ครับผม
ไกลๆอ่ะ
โอเคครับ ไป
ไปดูกันต่อเลย ไปดูอีกชุดหนึ่งกัน ก็